มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมอยู่กับก่อนบ่ายศาสตร์หาหัน
ั บ
หรรษา
ษา
หรรษาสงกราน
สงกราน
วันนี้ตรงวันเลยวันสงกรานต์นะคะเขาเรียกว่าวันครอบครัวด้วย
ต์
ใช่ครับพูด
วันครอบครัว
วันครอบครัวนะปีที่แล้วผมก็กลับบ้านไปหาแม่เหมือนกันพอจะกลับมากรุงเทพเท่านั้นแหละแม่เดินมาส่งที่รถทุบฝากระโปรงปังปังปัง
ฟัง เอาทองแม่คืนมา
ใช่ติดมือมา5 บาท
ก็แค่ทองหยิบทองหยอดแม่ไม่น่าหวง
นี่ดักมุกเนี่ยดักมุกนั่นนะ
คุณมีอะไรไหมสงกรานต์อ่ะ
ก็ในช่วงสงกรานต์นะครับแต่ละที่แต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีจัดแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเช่น
ใช่
แข่งขันก่อเจดีย์ทราย
นี่
แข่งขันตะกร้อแข่งขันวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เคยไปแข่งขันวิ่งมา
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างพี่
ผมเข้าที่หนึ่งครับ
โอ้โหพี่คิงเข้าที่1และที่2
ตำรวจ
ที่3
เจ้าทรัพย์
โอ้โห
นี่กีฬาอะไรเนี่ยโจรนี่
วิ่งกระชากสร้อย
เฮ้ยบ้าบอ
วิ่งราว4คูณสร้อย
วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
เป็นมุกกีฬาเนี่ยแหละครับ
ไม่ใช่กีฬาอย่างนี้นะ
ไม่ใช่กีฬาแบบนั้นกีฬาแบบนี้ครับไปดูกันเลย
ขึ้นยังไงคะ
ติดเชือกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยกอันนี้นิดนึงครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณหนูก็มุดมาครับ คุณนายอย่ากระโดดเล่นสิครับ
ฉันไม่ได้กระโดดเลยค่ะคุณนายกค่ะ โอ้ยแสบไปหมดเลย
คุณนายนี่จบสูงมา
ใช่ค่ะดิฉันเรียนจบออสเตรเลียปริญญาโทค่ะ
ปริญญาโทที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
แล้วปริญญาตรีไม่ได้เรียน
ไม่มีค่ะ
ปริญญาโท
ที่โนวาเซเวล
อะไรนะฮะ
โนวาเซเวล
โนวาเซเวล
ใช่มันเป็นประเทศใหม่
ทางยุโรป ปริญญาตรีที่ไหนนะฮะ
ชิคาโก
ปริญญาโท
โนเซเวล
ปริญญาเอก
เซมิคา
อ๋อเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
พี่เปล่าก่อน
ลูกสาวฉันลูกสาวฉัน
พี่โนดเดี๋ยวให้พี่โนดลงโทษเดี๋ยวพี่โนดด่าแล้วคุณพระ
เชิญน้อง รัตนา
อะไร
คนอะไรพูดอะไร
เรียกทำไมเดี๋ยวพี่โนดมาเนี่ยยืนเลย3-4 คนเดี๋ยวพี่โนด
รัตนา
เรียกทำไมอะไร พี่โนดลงโทษพี่โนดลงโทษ
พี่โนดมา
นะครับให้กับนักมวยก็คือน้องยุกยิกนะฮะ เป็นอะไรทำอะไรลูก
เดี๋ยวฝนตกฮะ
ฝนตกอ๋อมาบังแดด
ใช่
โอ้ออกมาออกมา ออกมาออกมานั่งนี้ ออกมานั่ง ออกมานั่ง รัตนา
อะไร
ทำอะไร
เรียกทำไมเดี๋ยวพี่โน่ลงโทษเดี๋ยวพี่โน่ลงโทษ พี่เปียมาเลยพี่เปีย
วันๆไม่ทำอะไรดูแต่ TikTok อีก
ก็ตัดมันขึ้นกันใหม่ไม่เจอกันเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย รู้จักเขาหรือไงนะฮะ
เบอร์เดิมค่ะ
เดิมนะ
ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์เลย
ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
วิจะตอบแล้วแต่ไม่ใช่ลายมือคุณใช่ไหมคะตอบ
จำลายมือไม่ได้นะ
ขยันพูดขยันคุย
ตาโยกไปไหนแล้วอะ
ซองสุ่มว่าจะได้อะไรแต่ดึงสร้อยกับแม่ เฮ้ยยัดไว้ โอ้สร้อยเขาฮะ
มึงสุ่มไปละ
จานต้องล้วงคืนกลับไปครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
อะไรฮะ
ขอบใจที่บอกให้ล้วงคืนกลับไป
ไม่ใช่น้องต้องล้วงคืนเอามาแล้วเอาคืนเขากลับไป
โอ้ย
กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะ
ไม่กล้าครับ
เราจะสู้เขาได้เหรือเราบอบบางอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิคะ
สละสิทธิ์สละสิทธิ์
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสละไซเดอร์เอาค่ะ
อะไรสละไซเดอร์เป็นดาราศิลปินที่ เรียกว่าติด top five ในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือ ตลกนิสัยดีนะครับคุณสุเทพโพงาม คุณสุเทพเทียนชัย คุณอันนี้แกล้งมุกไปนั่งครับไปนั่ง อย่างนี้เล่น คุณสุเทพ เทียนชัย ไม่เป็นไรเล่นเดียวเนี่ยไม่เป็นไร
คุณขา ต่อเลยค่ะ
มันหนังซอมบี้เลย เห็นแล้วอยากต่อยมวยด้วยเลย อดีตผมเคยเป็นนักมวย
ก็ดี
เคยต่อยมาเหรอเคยต่อยครับถามเขาเลยถามเขาเลย
ต่อยมากี่ครั้งคะ
ต่อยมา7 ครั้ง
ต่อย7 ครั้ง
ครับ
อุ้ยแข็งแรง
ครั้งแรกเป็นยังไงครั้งสองเป็นยังไง
ต่อยมากี่ครั้งคะ
ต่อยมา7 ครั้ง
7 ครั้ง ครั้งที่7เป็นไง
ไม่ไล่ตั้งแต่ครั้งแรกไปก่อนแล้ว
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เปิดฝา ใส่ไก่ลงไปค่ะ ปิดฝาตั้งอุณหภูมิแล้วก็ ตั้งเวลา ที่เหลือก็แค่รอ สุกพอดีเลย ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ทราบว่ามีอะไรให้เครื่องครัวสมายเติมความสุขทุกครอบครัวรับใช้คะ
อุ้ยนี่เธอทำอะไรอ่ะอุ้ยกลิ่นหอมหอมมาเธอคงน่ากินนะฉันหิวเลยเนี่ย
ไก่อบค่ะ
เอาไก่อบเหรออุ้ยดูท่าทางเนี่ยหนังจะกรอบนะใช้อะไรบอกบุญฉันดีอยากเอาไปทำที่บ้านอ่ะ
ค่ะ นี่เลยค่ะฝาอบสมายค่ะรับรองสุขภาพดีทุกเมนูค่ะ
อุ้ยเหรอแล้วฝาอบนี่มันดียังไงอ่ะ
โอ้เยอะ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 
โอ้ทำได้เยอะเลยเหรอ
ถามเยอะจังค่ะพี่ แต่ไม่เป็นไรค่ะบริการตอบค่ะ
เออ
นี่นะคะฝาอบสมายค่ะตัดไฟอัตโนมัติทันทีที่ยกฝานะคะกระจายความร้อนได้ทั่วถึงไม่ใช้น้ำมันรีดไขมันทำได้ทั้งต้มย่างอบแกงทอดเลยค่ะ
โอ้ยมันเลิศมาก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายค่ะ
โอ้ดีอย่างเงี้ยจัดมาเลยหนึ่ง
หนึ่งเครื่อง
อันหนึ่งชิ้นตรงเนี้ย
หนึ่งเครื่องใครของหนู
อันหนึ่งเครื่องเอาอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยแบ่งกันหนึ่งชิ้นนะ
กินนะไม่ ลา โทจิกจน จะ
โอ้ย
อะไร
พี่แบงค์
ฮะ
โอ้โหพี่ทำไมพี่สภาพดูแบบโซโลเซเลมันเป็นโซโลเซเล
เออ
งืองงงอะมันเป็นงืองอะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอ
จังหวะมา เออ นั่นแหละถ้าจังหวะดีอย่างนี้ไปเที่ยวด้วยกันไหมไม่
น
อะไรเนี่ย
โอ้พี่สภาพพี่เนี่ยไม่ได้เลยนะลิปสติกก็เต็มเสื้ออย่างเงี้ยกลับบ้านไปโดนเมียตีหัวแตกแน่
ถ้าเรื่องนี้นะรับรองได้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาไม่กลัวเมียโอ้แต่ถ้าเมียเอาเสื้อไปซักอะยังไงบ้านก็ต้องแตกแน่
เฮ้ยไม่มีทางหรอกรับรองได้เมียพี่ไม่กล้าพูดกับพี่ซักแอะ
เหรอพอพี่พูดคำไหนคำนั้นสั่งให้เมียซักผ้าเมียก็ต้องซัก
เปล่าพี่เป็นคนซักเอง
โอ้โหไอเราก็นึกว่าจะแน่
โอ้ยนี่อย่าพูดอย่างนี้นะดูถูกพี่นะ
ไม่
นี่วันก่อนเนี่ยเมียพี่ต้องคานเข่ามาหาพี่เลยนะ
โอ้ก็พี่แอบอยู่ใต้เตียงไง
ใช่พี่กลัวมันเฮ้ยโอ้ยมาดักมุกกันอย่างนี้ทำไมเนี่ย
เอาไม่ดักได้ไงเล่นตลอดเลยหนูจำได้แล้วเปลี่ยนมุกบ้างจับทางถูก
ยังคงเน้นย้ำนะคะสงกรานต์นี้ก็อยากให้ระมัดระวังตัวกันให้ดี
ครับผมก็ระมัดระวังหน่อยก็เล่นให้มันปลอดภัยหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับผม
และยิ่งช่วงถ้าเราออกไปเที่ยวงานสงกรานต์เนี่ยคนมันจะเยอะเดินปะปนกันไปบางทีก็อาจจะเกิดพวกมิจฉาชีพได้
ใช่ อ๋อเยอะใช่
ผมเคยไปเมื่อปีที่แล้วอ่ะผมก็พกเงินไปเที่ยวสงกรานต์อ่ะ500
เป็นไงฮะ
อ่ะ
เดินเข้าไปในงานได้5 นาทีได้จะไปซื้อแป้งไงตอนนั้นเฮ้ยปั๊บเฮ้ยเงินหาย โดนล้วงกระเป๋า
ไปแจ้งเลยไปแจ้งสคสเลย
ไปแจ้งสห
สห
ผมก็ไม่ได้ไปแจ้งเพราะว่าช่วงที่ผมเดินกลับอ่ะผมอาศัยช่วงชุลมุนล้วงคืนมาได้ 7,000 กว่าบาท
มิจฉาชีพเราอะบ้าบอระวังเลยอยู่ใกล้ๆต้องระวังให้ดี
ไปแถวไหนบอกด้วย
แหวนไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
ไอ้นี่ไวแท้แป๊บเดียวเอาแหวนไปได้แล้ว
โอ้โหนี่ต้องเคลียร์กันยาวเนี่ยไปดูต่อดีกว่าครับ
อันนี้เรื่องอะไร
กีฬาเหมือนเดิม
ไปดูกัน
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
และใครกินไปแล้วรู้สึกติดอกติดใจจะไปหาซื้อหามาขายได้ไหมครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตา
อะไร ปลาต้มสุกอะไร
บอกได้
สามอันเนี่ย สามอันเนี่ยถามไปสามคำถามปลาอะไรขาย
เขาให้บทมาแค่นี้เขาให้ท่องมาเนี่ยท่องมา3 วันแล้วส่งบทให้ นี่มาให้กระบุญแล้วมาจากเพชรบูรณ์แล้วมาตรงนี้แล้วอะไรนักหนาใช่มาเนี่ยท่องอยู่แค่เนี้ย
เดี๋ยวเราลื้อเอาจากออกไปเลยแล้วต่อยแบบมวยไทยกันไปเลย
นี่ลงทุนไปตั้ง 3,500 เอามาให้เหยียบเล่นแก๊กแก๊กกุ๊กกิ๊กนี่เปลืองเงินบริษัทนะเนี่ย
นี่ 3,500
เท่าไหร่นะคะ
3,500
3,500ทำไมไม่เปลี่ยนเงินซื้อที่ปิดตาใหม่ล่ะคะ ราคาก็แพงเนี่ยเหม็นอย่าง
เหม็นอย่างกับเส้นขนมจีน
คุณเชื่อไหมนี่ขนาดฉันถอดแล้วยังเหม็นอวนอยู่เลยไม่งงเลยค่ะ
นี่คือการไหว้ครูที่สวยสดงดงามหาชมที่ไหนไม่ได้
อ่อนช้อย
นะครับอยากจะให้โลกได้รู้นะครับ มวยไทย
มรดกไทย
มรดกไทยมรดกโลก
ลูกฉันลูกฉัน
อันนี้เป็นการยั่ว โมโห ให้กับคู่ต่อสู้
ทำลายสมาธิ
เป็นการไหว้ครูแบบมวยหญิง อาจจะดูเซ็กซี่ นะครับอาจจะไม่เข้มแข็งเท่ากับมวยชายยกสูงสูงนะฮะแต่ก็อารมณ์ดีนะฮะยกขาแล้วก็ยังยิ้มให้คู่ต่อสู้เป็นการทักทายยิ้มฟันออกมา
ไม่ใช่
คู่ต่อสู้เห็นแล้วก็ชื่นชอบ
ชื่นชม
ป๊าบนี่ท้าทายนะฮะยักหน้าเชิญชวนเชิญชวนเอาไหมเอาไหมเอามา น้ำเงินบอกอย่ามายุ่งครับระวังตัวนั่นแหละ
เลื้อย
หลอกล่อ
พลอยใสทำเป็นไม่สนใจ
แต่ฝ่ายแดงก็ไม่สนใจนะครับหลอกล่อไปแล้วก็วางเท้าปั๊บเฮ้ยเฮ้ยไป
ยัง
ยั่วนะฮะ นี่มาดิ
หนุมานถวายแหวน โอ้โห ไม่รู้ไปเรียนมาจากไหนไอ้ท่าไหว้เนี้ย
โอ้โห
อันนี้เหมือนแบบตัว
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เท่งเหยียบโป๊ะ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  หอกพวกกระสัก
ปล่อยมาขวาเชิญหน้าไฟกัน
พอแล้ว
ปั๊บ
แล้ว
มีท่านผู้ชมนะครับบอกว่าโอ้โหต่อยกันไวมากดูไม่ทันขอเป็นภาพสโลว์ได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวเราสโลว์ให้เลยฮะ
ขอเป็นภาพสโลว์นิดหนึ่งช่วงที่ฝ่ายแดงปล่อยหมัด ยิงตรงเข้าไป
เมื่อกี้มองไม่ทันใช่ไหมครับ
ครับผม
เอา slow เลย slow แบบช้าๆเลย
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
เอา slow
slow คือช้า
โอ้เป็นภาพ slow ที่ช้า
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เฉียวจมูก เฉียวจมูกไปนิดเดียว
slow ซ้าย หมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้าย
ปล่อยหมัดซ้าย ปล่อยหมัดซ้ายเฉียวจมูกแล้ว
เฮ้ย
หมดยกครับหมด
ฮะ
อะไร
อะ slow ก่อน
อะไรเนี่ย เดี๋ยว เมาแล้วก็ตีมั่วซั่ว ที่หลังขึ้นบ้านไปไม่ต้องไปเลย
มันหลุดจริงพี่ไม่
ที่บ้านไม่ต้องไปวิดีโอคอหา
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
กินที่บ้านเดี๋ยวส่งไปให้
โอ้โห เป็นเงี้ย เป็นเงี้ย อะไรมันหล่นอะไรตอนนี้ เห็นไหม โดนด่าอะไร
เนี่ยพูดด่ากันอีกแล้ว ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวยจังเลยอ่ะ
อีซูซุสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่ต้องการอะไรเอ่ย
พี่จะถามว่ารถรุ่นนี้สวยจังเลยเนาะเขาเรียกว่ารุ่นอะไรล่ะคะ
คุณพี่นี่ตาถึงจริงๆ นี่คือ New Isuzu D-Max Highlander ค่ะ
หรอสวยดีนะคะ แล้วเขามีจุดเด่นอะไรบ้างเหรอคะ
จุดเด่นนี่เลยค่ะคุณพี่ขารูปลักษณ์ภายนอกและภายใน เท่สปอร์ตหรูท้าทายทุกสายตากระจังหน้าและล้อแม็กโดนใจอย่างที่สุดเลยค่ะ
แล้วดียังไงอีกคะ
โอ้โห รุ่นนี้นะคะ ออกตัวเร็ว เร่งแซงทันใจ ขับขี่มั่นใจ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1.9 DDI แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคุณพี่
ใช่เลยค่ะคุณน้อง เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแพงมาก พี่ก็เลยต้องมาซื้อรถอีซูซุไงคะ เพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันมาตั้งแต่นานนมเลยนะคะ เนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่จะมาจองตั้งแต่ตี 5เลยนะคะเพราะว่าศูนย์ยังไม่เปิดอะสิ
ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ เดี๋ยวรอบหน้าเปิดให้แต่ตี 4เลย
น่ารักพูดจาดี
พี่ชมรถได้เต็มที่เดี๋ยวน้องทำใบจองให้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบใจนะ สวยจริงเลย
คนไม่ชอบยังไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีจ้า
มาดูรถเหมือนกันเหรอคะ
จ้า
อารมณ์ดีนะคะหน้าตาแจ่มใส
ไม่ให้อารมณ์ดีได้ยังไงฉันแก้ไขปัญหาชีวิตของฉันได้จ้ะ
ปัญหาอะไรกันคะคุณพี่
ขโมยขึ้นบ้านฉันทียะ
เอ้าขโมยขึ้นบ้านเหรอคะ
จ้า
เรื่องมันเป็นยังไงคะคุณนา
ก็ ต้อง ทำไมแก่ลงแก่ลงเนี่ยฮะ
เต้นน่ะหนูอยากฟังเรื่อง
เรียกเจ๊แล้วกัน
เออเจ๊ก็ได้
เมื่อเดือนที่แล้วอะสิขโมยขึ้นบ้านฉันมันกวาดทรัพย์สินไป รวม10 ล้าน
โอ้ย10 ล้านเลยเหรอคะ
ใช่
แล้วเจ๊แจ้งตำรวจหรือเปล่าคะ
ไม่ทันแจ้งอะสิอาทิตย์ที่แล้วมันมาอีก
มันมาอีก แล้วเจ๊ทำยังไงอะคะ
ฉันก็แก้ปัญหาดิด้วยการเซ็นเช็คให้มันไป100 ล้านมันจะได้ไม่มาอีก
โอ้ยแล้วตกลงมันไม่มาแล้วใช่ไหมเจ๊
เมื่อวานมันมาอีกอะสิ
อ้าว
ทีนี้ฉันจัดการขั้นเด็ดขาดเลย
ขั้นเด็ดขาดคือเจ๊แจ้งความ
ฉันเด็ดกว่านั่นอีก
เด็ดกว่านั้นเจ๊ทำอะไรอะ
ฉันก็ขอเลขบัญชีมันไงแล้วโอนให้มันวันละล้านวันละล้านโอ้ยมันจะได้ไม่มาอีกความคิดฉันดีไหมจ๊ะ
เจ๊สบายใจเถอะค่ะ
ว่าแต่ว่ามีเงินให้ยืมไหมอยากจะออกรถน่ะ
มีค่ะเดี๋ยวหนูแถมให้เจ๊อีกล้านหนึ่งเลย
อุ้ยตายเอาไว้ให้ออกรถเหรอ
เอาไปผ่าสมองเจ๊เนี่ย
ดูพูดเข้าคนนะไม่ใช่ลิง
เจ๊
จริงๆเลยเธอเนี่ย
เจ๊ หนูกลัวเจ๊แล้วนะเนี่ย
มาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะยังคงย้ำนะว่าวันนี้เป็นวันครอบครัวยังไงต้องรักครอบครัวให้มากๆ
ใช่ครับผม
ต้องรักครอบครัวต้องดูแลครอบครัวนะไม่ใช่บอกว่าบอกเมียว่าเลิกงานเที่ยงคืนแต่จริงๆกองเลิก2 ทุ่มแล้วขับรถตู้ไปรับเด็กแล้วก็พาเข้าทุ่งนาบางทีก็ไปใต้ทางด่วนไปเชียงใหม่ไปงานอีเวนต์เนี่ยแล้วก็พาที่มานั่งอ่ะแล้วพี่นุ้ยคุยอยู่แล้วเราก็ดึงไปนอนโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่ง
จิ๊บมีมุกอะไรไหม
มีมุกอะไรไหมก็บอกคุณผู้ชมไป
บอกพูดเรื่องเมีย
ไม่ใช่ว่าเมียมาจับได้แล้วเราวิ่งหนีออกนอกบ้านใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วไปแอบในพงหญ้าใช่ไหมเมียถืออีโต้มาจะฟันเรา อย่าให้เมียจับได้อีก
มุกอะไรไปดูดีกว่าครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเตะเมียแล้วเมียมันยกบัง
โอ้โห เตะเมียแล้วเมียยกขาบัง
ไม่ใช่บังตอ
ขาดนะดิ
กระเด็นติดข้างฝา
โอ้ยเมียกระเด็นไปติดข้างฝา
ขาเนี่ย
หลังๆนี่เขาให้เล่นบทอะไรก็เอาเหรอ
ก็ไอ้ซีสิ มันบอกมีให้เล่นกับไม่ได้เล่นเลือกเอา
แล้วลุงเลยตอบว่า
เล่นเล่นเล่น
เสียมากี่ครั้ง
3 ครั้งค่ะ
ครั้งแรก
ปวดร้าว
อะไรปวดร้าว
ปวดร้าวจนน้ำตาเล็ดเลยค่ะ
อันนี้เติมใช่ไหม
ครั้งแรกปวดร้าวจนน้ำตาเล็ด
ครั้งแรกปวดร้าวจนน้ำตาเล็ด
ใช่ค่ะ
ครั้งที่สองอ่ะ
เหมือนจะเข็ดน่ะ แต่หนูก็ยังทนไหว
ครั้งที่สามนะจ๊ะ
อุ้ย
สะใจ อะไร
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทั้งสองคนเอางี้เดี๋ยวไปนั่งรอก่อนได้ไหม
ยืนรอได้ไหมคะ
ยืนรอได้
ถ้าอย่างนั้นนั่งดีกว่าค่ะ ไม่
ใจเย็นไง
ค่ะ
เชิญนั่งทั้งสองคนมาสองคน
ฉันชอบให้นักฟุตบอลของฉันแต่งตัวเรียบร้อยเอาเสื้อใส่ในกางเกงแล้วดึงกางเกงขึ้น
จริงจังโอ้โห นี่ไงมะม่วงเบา
อ๋อลงเหรอครับมาดามอย่าไปเล่นกับมันนะเห็นเขาเป็นเม็ดเครื่องในกระจุยเลยนะ
มาทำคะ เฮ้ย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  สไลด์สไลด์ จะสไลด์
โอ้ย เจอย่าเทียมเจอย่าเทียม
เอาไปแล้ว
ทำไมน้อยจังอะ
ก็เขาไปหมดแล้ว
กรรมการนะครับพูดถึงเรื่องกรรมการถ้าเกิดว่าคุณทำฟาวล์ในสนามเกิดขึ้นเนี่ยกรรมการจะต้องแจกใบอะไรฮะ
ใบสั่งค่ะ
ใบสั่งแล้วไปเสียค่าปรับโอ้ย
โอ้ยตายแล้ว คลิปหลดเลยอ่ะ
ไม่กล้าตีหม่อมหรอก
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นหม่อมไม่ได้มีเชื้อเจ้า
คุณเป็นหม่อม
หม่อมอะไร
หม่อมบาง
โอ้โหช็อตหนัก
ถ้าทำประตูได้แต่ลูกมีปัญหา
นี่ถ้าเกิดว่าเราเตะประตูเข้าไปแล้วปั้งเข้าไปแล้วแต่ลูกแล้วเกิดมีปัญหากรรมการจะต้องไปดูอะไร
ดูดวงครับ
ดูดวงแล้วเปลี่ยนเส้นลายมือ
ใช่ครับ
ทำไมผู้รักษาประตูถึงต้องใส่ถุงมือ
ถ้าใส่ถุงยางแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่วันก่อนผมใส่ถุงปุ๋ยคันทั้งมือเลย
โอ้โหมันรอบรู้จริงๆ
นี่ทำไมเอาเบาๆมาลงที่ผมนี่ตาแดงเลยยืนตาแดงเลย
หลับด้วย
และทำไมสนามบอลถึงต้องปูหญ้า
เพราะว่าปูกระเบื้องแล้วมันลื่นครับ
เฮ้ย
ทำไมบางทีบางคนนักบอลถึงโกนหัว
มันอายุ 20 ปีบวชให้พ่อแม่ครับ
ไม่ตรงนี้เบาชอบกินกาแฟใช่ไหม
กินครับ
ส่วนมากกินกาแฟกับปลาอะไร
ปลาหมอ
ปลาหมอ ลูกประเด็นนี้เลยกินคนบ้าเลยกินกาแฟกับปลาหมอเสียงไก่ทำไง
เสียงไก่
ปกปก
เฮ้ยนั่นหมา
ปกปกอ่ะ
หมา
ปกปกอ่ะทำไมอ่ะ
ไก่ร้องงี้เหรอ
เฮ้ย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 นี่ต้องเดี๋ยวพ่อครับฟังเดี๋ยวฟังแล้วฟังแล้วไม่พ่อเป็ดไรยังเบอร์
เดี๋ยว
พ่อเป็ดไรยังเบอร์
ปวดฟัน
นั่นมันสันติ
มุกก็เบามาบอก พาเบาไปด้วย โอ้ยปวดฟันเอาของก่อน
เป็นไงสนุกสนานครับโอ้โหแล้วยิ่งเป็นวันครอบครัวแบบนี้ด้วยหากันไปยกใหญ่เลยทีเดียว
ค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ วันครอบครัวเมื่อเรามีครอบครัวแล้วเราควรรักครอบครัวให้มากๆนะ
ใช่
ควรหยุดพฤติกรรมได้แล้วไม่ใช่ว่าเวลาเที่ยงคืนแล้วก็ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งมาหาหน้าห้องนะครับผัวก็เล่นเกมไปแล้วเรา
หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมกลับมาเจอกันได้ใหม่ดีกว่ากับรายการก่อนบ่ายสายฮาหรรษาสงกรานต์พรุ่งนี้มาเจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ใครเรื่องทิ้งมัน
ขับมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอ
ไม่มี
จอดนี่
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
บิ๊กสโมกี้ไบค์
ไม่ใช่ฟุตบอล
อะไรอ่ะไอ้เนี่ยเอาคืนนะเนี่ย
ชอบนั่งมอเตอร์ไซค์เหรอเนี่ย
ชอบขี่
มีรอยท่อกันเลย
หยอกหยอก
อยู่ยังไงให้เป็นสุข
ผมรู้ว่าคุณเนี่ยตลกเป็นคนตลก
ผมจะตอบว่าอยู่ให้เลยพฤหัส อยู่ให้เลยพฤหัสอยู่ให้เลยพุธมั้ง เล่นอะไรยังไงเนี่ย
แล้วก็คุณ
เอาผมมา
ใจเย็นใจเย็นผมหยอกเล่นคุณไพวันและคุณสมปองเล่นตลกเป็นตลก แนวพื้นบ้าน
ใช่ใช่เฮ้ยพื้นบ้านเลยดีกว่าไหม
เออได้
แนวพื้นบ้านเอ้า
ทำไม
คุณทำอะไรครับเนี่ย
แนวพื้นบ้านไงโอ้โหก็ต้องนอน
คุณเป็นใครครับ คุณเป็นใครครับไปทำกับแขกผู้ใหญ่ของผมนี่
ผมเป็นสปอนเซอร์นะ